สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผมช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมขออนุญาตมานั่งคุยกับเพื่อนๆหน่อยหนึ่งนะครับพอดีมีประเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับนายประพันธ์ด้วยแล้วก็สถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะครับ พื้นที่ที่ผมอยู่นี้เป็นอำเภอหาดใหญ่นะครับเป็นบริเวณรอบนอกของหาดใหญ่เขาเรียกว่า บ้านคลองเรียนนะครับตรงนี้ น้ำไม่ท่วม แต่ในเขตหาดใหญ่ในนี่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา แล้วก็รวมช่วงบ่ายนี่มีการขึ้นธงเหลืองไว้แล้วว่า อาจจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่นะครับก็ ต้องไปแก้ไขกันนะครับเมื่อสักครู่นี้เองครับ ผมก็เพิ่งนั่งดูคลิปของคุณเอเชิญยิ้มที่เป็นคนมุสลิมนะครับ ได้บริจาคเงินไปในพื้นที่ น่าจะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงนั้นแหละ แล้วก็คุณเอเนี่ยได้บริจาคเงินให้กับบุคคลที่คิดว่าน่าเชื่อถือที่สุดใน ตรงนั้นเลยนะครับที่เป็นคนมุสลิม แล้วก็บริจาคเงินไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำการนำเงินตรงนั้นน่ะไป ซื้อของมาทำอาหารแจกจ่ายคนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นมันมีทั้งคนพุทธและมุสลิมอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับ เป็นการง่ายที่สุดคือคนพุทธแทบไม่ต้องทำอาหาร ถ้าไม่มีความจำเป็นนะครับให้คนมุสลิมทำจบเรื่อง จบยังไงครับ ก็เดี๋ยวถ้าคนพุทธทำเดี๋ยวก็ต้องมีปัญหาในอนาคตกันอีกว่ามือไปเปื้อน หมามาหรือเปล่าไปจับหมามาไหมมีอะไรกับหมาไหมก็เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ ทีนี้ถ้าให้คนมุสลิมทำมันก็สะดวกดีคือง่ายๆอาหารที่จะทำในช่วงน้ำท่วมนะครับเป็นเมนูที่ง่ายที่สุดคือ ไก่ทอดไข่ดาวไข่เจียวประมาณนี้ หรือถ้ากินไก่ไม่ได้ก็อาจจะหาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเช่นเป็นเนื้อปลาได้ไหมที่พอจะหาได้และเอามาทอด ใส่ลงไปในข้าวกล่องคือเป็นของทอดน่ะเน้นย้ำว่าต้องเป็นของทอดเมนูประเภท ผัดต่างๆที่มันใส่น้ำมันเนี่ยอันตราย อย่างนึงคือพอเวลา มันกินไม่ได้มันเสียขึ้นมาเนี่ยมันหลายเรื่องนะครับ เพราะว่าตรงนี้คือหมายถึงว่าในพื้นที่ นราธิวาสยะลาปัตตานี รวมทั้งบางพื้นที่ของสงขลานี่ก็มีน้ำท่วมเยอะนะครับมีคนมุสลิมอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นการจัดการก็คือถ้าคนไทยพุทธมีปัญหาอะไรมากมายก็ ค่อยไปว่ากันตรงนู้นเนาะ ก็คือให้คนมุสลิมในพื้นที่ เขาดูแลเรื่องอาหารการกินให้จะเป็นผลดีที่สุดนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้กับพื้นที่ที่น้ำท่วมแหละครับตรงนี้น้ำไม่ท่วมก็อยากจะส่งกำลังใจให้แล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งชาวไทยพุทธมุสลิมและคนต่างศาสนาที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น <coughs> ผ่านพ้นวิกฤตการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ไปครับแม่พอดีบรรยากาศด้านหลังฝนก็ตกลงมาเพิ่มเติมครับ เรื่องแรกก็ประมาณนี้นะครับมาต่อเรื่องที่2อย่างด่วนๆเลยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เองผมเพิ่งเดินทางไปซื้อของที่ ร้านสะดวกซื้อเจ้าดังอีกแล้วคือบ้านเลขที่ 7/11 แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆไปซื้ออะไรครับ มะเล็ด ทานตะวัน ยี่ห้อหนึ่งเป็นห่อสีเขียวนะครับห่อใหญ่เลย เป็นซองสีน้ำตาลแต่ว่าด้านนอกเป็นห่อสีเขียวนะมันจะมีแดงกับเขียวสองสีที่ขายในร้าน 7/11 เนี่ย เมื่อก่อนผมซื้อในราคา48 บาท มันก็มีเครื่องหมายฮาลาลชัดเจน ปัจจุบันนี้ ราคาดีดขึ้นไปที่54 บาท ฮาลาลก็ยังตามไปต่อครับหมายความว่าไง ตอนราคามันถูกกว่านี้มันก็มีฮาลาล ตอนมันบวกขึ้นไปก็มีฮาลาลแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ถ้าอาหารนั้นถูกหลักอิสลาม และ ไปขอตราอย่างถูกต้อง ยังไงมันก็ต้องมีฮาลาล มาม่าเกาหลีตอนนี้ที่เอามาขายในเซเว่น ไปดูได้เลยครับ เครื่องหมายฮาลาลชัดเจน แต่คนไทยพูดไม่กล้าโวยวาย เงียบเลยมาม่าเกาหลีเนี่ยเงียบเลยของมาเลด้วย ที่นำมาขายในเซเว่นตอนนี้ทั้ง มาม่าเผ็ดธรรมดาแล้วก็เผ็ดสุดยอดของเกาหลีเนี่ย ทำไมถึงไม่กล้าโวยวายล่ะครับ อ้าวของนำเข้าอ่ะ เขามีตราฮาลาลมาจากประเทศของเขาอ่ะคุณไม่กล้าโวยวายอ่ะ แต่พอในประเทศไทยมีตราฮาลาลคุณโวยวายบอกทำให้คนไทยส่วนใหญ่ ต้องจ่ายเงินเพิ่ม แล้วคนมุสลิมส่วนน้อยเนี่ยประมาณ 4-5% เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหมครับ ถ้าคุณบอกว่ามันไม่ใช่ก็คงไม่ได้ด้วยสิ ทุกคนก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มทั้งนั้นสินค้าราคาแพงขึ้น คนไทยพุทธก็ต้องเสียคนมุสลิมก็ต้องเสียต่างคนต่างก็ต้องเสียทั้งหมดล่ะครับ เนี่ยมันเป็นเรื่อง แล้วชอบทำเรื่อง ที่ไม่เป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยให้คนเขาต้องมานั่งทะเลาะกัน แล้วผมเองผมก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหา กับใครในเรื่องนี้ด้วยสิ แต่คุณก็พยายามสร้างเรื่องให้ต้องมานั่งทะเลาะกันพอทะเลาะกันเสร็จ ใครล่ะครับที่เดือดร้อน ก็คนไทยทั้งนั้นล่ะ แล้วที่ผมต้องมาทำคลิปพูดเรื่องตรงนี้อีกเพราะว่าผมเห็นคลิปของนายประพันธ์อีกแล้วครับท่าน ไปช่อง3ก็พูดเรื่องนี้ ไปชุมนุมกับอะไรนะตั้งอาชีวะหรือเปล่าที่เขาชุมนุมเรื่องเกี่ยวกับสถาบันน่ะก็เอาเรื่องนี้ไปพูด พยายามทำตัวเป็นปลิงไปเกาะกระแสเขาเนี่ยนะครับนายประพันธ์ ใครก็ได้ครับถ้ารู้ วิธีการแชร์คลิปไปให้นายประพันธ์ดูแชร์หน่อยได้ไหมครับ ผมอยากจะบอกเลยว่าไอ้ปลิงอย่างนายประพันธ์เนี่ยไม่ควรจะเรียกว่า คนปกป้องศาสนาได้ครับ ตัวอย่างก็คือนายไอเพชรทองตอนนี้ก็นอนอยู่ในคุกยังไม่ได้ออกมาเพราะอะไรครับเพราะปากเสียไงครับหลุดจากคุกมาแทนที่จะ สงบเสงี่ยมเจียมตนไม่ก็นั่งด่าอิสลามต่อไป แบบนี้ผมไม่ได้เห็นด้วยนะครับ และยังมีคุณป้าภาสิกาที่พอตอนนี้เล่นอะไรไม่ได้ก็ ย้ายข้างไปหาแรงงานต่างด้าวบ้างเอ่ยไปหา ศาสนาคริสตจักรบ้างเอ่ยมันอะไรครับ ไปไปมามาคุณป้าจะไป นอก แพลตฟอร์มทำไมแล้วคุณป้าจะมา โพสต์ให้งงตรงที่ว่าอะไรนะ ถูกจัดอยู่ในตำแหน่งอะไรนะคนปกป้องศาสนาที่รักสถาบัน ถ้าคุณป้าไม่เข้าใจอะไรเรื่องนี้คุณป้าต้องศึกษาให้ละเอียดดูโทรศัพท์ ของคนอื่นบ้างดูช่องอื่นบ้างอย่าดูแต่ช่องตัวเองอย่างเดียวครับ เพราะมันมีหลายๆช่องให้ดูอย่างคนที่ไม่รักสถาบันผมก็ดูอยู่ แล้วก็ไม่สบายใจที่เขาออกมาวิจารณ์เรื่องสถาบันเพราะว่า โชคร้ายที่ โชคดีที่เขาอยู่เมืองนอกแต่โชคร้ายถ้าเขากลับมาเมืองไทยแล้วโดนจัดการขึ้นมาก็โทษอะไรใครไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะมานำเสนอคลิปก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อยากให้ช่วยกันดูแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกันแหละ เวลาไปเจอคลิป ที่เขาแนะนำการกินอาหารของคนต่างศาสนิกที่เป็นคน มุสลิมตรงๆเลยดีกว่าคืออาหารอิสลามอ่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้ แต่กินได้ก็แค่คอมเมนต์ว่า อยากลองกินแล้วเกินอร่อยดีหรือว่าไปลองกินมาแล้วเป็นยังไงก็ว่ากันไปครับ แต่ไอการคอมเมนต์ให้เสียหายเหมือนที่ผมเคยบอกไว้แหละ ที่มีคนบอกว่ากินหมูไม่บังอะไรแบบนี้มันไม่สมควรนะครับ เพราะว่าเราเองเราก็ไม่สมควรไปท้าทายอะไรให้มัน เสียหายแล้วคนพุทธเนี่ยได้กำไรแล้วมาบอกว่าเสียเปรียบเนี่ยมันไม่ถูกนะครับ ในเรื่องของฮาลาลเนี่ย เรากินอาหารฮารอมได้ทุกอย่างเลยที่ไม่พูดถึงเหล้าเบียร์นะ กบเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่มุสลิมทานไม่ได้ พอพูดถึงตัวแย้เนี่ยแย้เป็นสัตว์บกไม่ได้เป็นสัตว์น้ำด้วยไม่ได้ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ทานได้ เพียงแต่ว่า ที่ผมเคยฟังนะ เขาบอกว่าบางพื้นที่เขาไม่กินแค่นั้นเองแต่ไม่ได้แปลว่าทานไม่ได้ ทีนี้เมื่อมุสลิมทานกบไม่ได้เลือดก็ทานไม่ได้เนื้อหมูก็ทานไม่ได้สัตว์ที่ตายเองก็ทานไม่ได้แล้วสัตว์ที่ไม่ได้เชือด ด้วยนามพระเจ้าก็ทานไม่ได้มันคือ ความจริงครับที่เกิดขึ้น อีกอย่างผมอยากจะบอกว่าเคยมีคนที่ ค่อนข้างกวนนะเหมือนกับเป็นอาเจกหรืออาเจกอะไรสักอย่างเนี่ยที่พูดลือๆอ้วๆอะไรเนี่ย เขาได้มาคอมเมนต์บอกว่า มุสลิมกินสัตว์ที่ตายเองอย่างปลาปลามันตายเอง ตอนนั้นผมก็ยัง คับข้องใจอยู่ไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ในสารระบบหรือเปล่าหรือคนไหนยังอยู่ คือผมจะบอกว่าถ้าปลาที่ตายเองอะครับไม่มีใครเขาเอามากินหรอกครับทุกศาสนาเขาก็ไม่กินกันทั้งนั้นแหละ ทีนี้เราจับปลามันขึ้นมาเนี่ยจากในน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยเนี่ย ถ้าปลามันขาดออกซิเจนเนี่ยมันก็ตายอยู่ดีแล้วครับ แล้วคนเราก็เลยต้องรีบเอาปลามาน็อกน้ำแข็งเพื่ออะไรครับไม่ให้มันเสียรสชาติ ไม่ให้มันเสีย หาย พอ เอาปลามาน็อกน้ำแข็งแล้ว ก็แล้วแต่ชนิดแล้วแต่สายพันธุ์ว่ามันจะเก็บได้กี่วันแล้วก็เอาปลามา จัดการ ผ่าเอาเครื่องในออกทำความสะอาดล้างนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปทำเมนูอาหารต่างๆ ซึ่งมันก็กินได้ตามปกติหรือจับกุ้งจับปลาหมึกอะไรขึ้นมาพอมันขาดออกซิเจนมันก็ตายชัดเจนครับ มันไม่ได้ตายด้วยตัวของมันเอง ถ้ามนุษย์คนไหนกินสัตว์ที่ตายเองได้เนี่ยมันไม่ได้ครับเพราะมันเสี่ยงต่อการติดโรคเพราะโรคภัยไข้เจ็บทุกวันนี้เราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ตรงไหนก็ <coughs> เชิญได้ตามสะดวกกันเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกเลยว่า พยายามกันนิดนึงคนไทยพุทธนะ เรื่องฮาลาลเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจอะไรก็ศึกษาให้มันละเอียดนิดนึงนะครับ ไอการที่ไปฟังเข้ามาว่าถ้าติดตาฮาลาลแล้วของจะราคาแพงขึ้นเนี่ย ผมก็ตั้งคำถามตรงนี้เลยว่าแล้ว สิ่งของที่ผมเพิ่งไปซื้อมาคือเมล็ดทานตะวันเนี่ย ก่อนหน้านี้48 บาทเนี่ยมันถูกกว่าปัจจุบันตั้ง6 บาทเนี่ยก็มีฮาลาล ปัจจุบันขึ้นมา6 บาทฮาลาลก็ยังอยู่ อันนี้เหตุผลที่มันอยู่ได้เนี่ยมันเพราะว่า โรงงานบริษัท ผู้ผลิต ได้นำสินค้าไปให้ทางคณะกรรมการกลางอิสลามตรวจสอบอย่างละเอียด เมื่อคณะกรรมการกลางอิสลามเห็นว่าถูกต้องตามหลักการศาสนา ก็มีการ มอบตราฮาลาลให้อย่างถูกต้องครับ แล้วค่าใช้จ่ายที่เขามีกันเขาก็จะเก็บเท่าไหร่อันนั้นก็ต้องไปถามโรงงานถามบริษัท มีคนไทยพุทธคนไหนกล้าทำคลิปวิดีโอไหมครับ ที่จะเข้าไปถามโรงงานเหล่านี้บริษัทเหล่านี้ว่าคุณจ่ายค่าฮาลาลไปตรงไหนแล้วเขามีเก็บอะไรบ้างแล้วกำไรที่ได้เข้ามาจากการขายของฮาลาลเนี่ย คุณก็ต้องไปไล่บี้อีกทีว่าหลังจากขายเสร็จแล้วเนี่ย ทางบริษัทเขาก็ต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐอยู่แล้วเนี่ยเงินภาษีมันไปตกตรงไหนบ้างใครเป็นคนไปเก็บ แล้วมันเข้ามาพัฒนาประเทศได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้ก็ต้องไปคิดกันเราเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปวิดีโอเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ขออนุญาตส่งกำลังใจไปถึงพี่น้องชาวไทย ทั้งพุทธและมุสลิมหรือศาสนาอื่นที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมล่ะครับรวมทั้งในสงขลาเองก็เช่นกันนะครับขอให้ผ่าน เหตุการณ์ร้ายๆครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละครับ เจ้าของช่องนี้ก็ยังคงทำวิดีโอต่อเนื่องถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ครับก็ยาวมาพอสมควรแล้วขอทิ้งท้ายที่เดิมเหมือนเดิมเลยก็คือว่า <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว เอ๊ะคนใหม่อยากจะสนับสนุนช่องนี้หรือเปล่าอยากจะช่วยเหลือการเงินของช่องนี้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ช่องนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเต็มร้อยนะครับก็สามารถช่วยเหลือการเงินได้ด้วยการโอนเงินมาที่บัญชีธนาคารเล่มเดิมนั่นก็คือธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีเลขที่บัญชี 3162628972 3162628972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีสมุดบัญชีเล่มอื่นใดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะยาวมามากพอสมควรแล้วก็เท่านี้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันด้วย ความสร้างสรรค์กันสักนิดนะครับคนไทยพุทธด้วยกันเองนะครับมุสลิมคงไม่ต้องไปแนะนำอะไรเขาเพราะเขาก็ทราบอยู่แล้วว่า จะคอมเมนต์ยังไงให้มันเกิดประโยชน์แก่ช่องนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ